นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูตเวทิตาติ ติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา ในกตัญญูกตเวทิตาคาถาเพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่บรรดาทนิสราทานบดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก คือวันแรมสิบห้าค่ำเดือนยี่วันนี้ การที่นำพระธรรมเทศนากันนี้มาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะว่าวันนี้ตรงกับวันตรุษจีนพอดี ตามธรรมดาของชาวจีน มาถึงวันตรุษจีนก็ดีวันศาสตร์จีนก็ดีมันจะมีการไหว้ผีบ้างไหว้เจ้าบ้างไหว้พ่อบ้างไหว้แม่บ้างเป็นต้น แต่อย่างนี้ขบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายพึงทราบ ว่าการกระทำแบบนั้นบางทีบางท่านคิดว่าทำตามประเพณีนิยม แต่เนื้อแท้ความจริงของโบราณกาลแล้วเขาแสดงว่าให้แสดงถึงความกตัญญูรู้คุณแต่บุคคลผู้ตาย ถึงวาระถึงปีหนึ่งไซก็ทำกันสองครั้งคือตรุษที่ตรุษครั้งหนึ่งสายครั้งหนึ่ง นำเครื่องไหว้เจ้าบูชาไหว้ผีปู่ย่าตายายอันนี้เป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณ ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นในสมัยที่มีชีวิตอยู่ มีอุปการะเลี้ยงดูมาตั้งแต่การเกิดตั้งแต่ตอนต้น ต่อมาเมื่อท่านตายวายชนไปแล้วทุกคนก็ระลึกถึงความดีของท่าน แต่ถ้าว่าประเพณีการทำตรุษก็ดีสายก็ดีของจีนนี้ ก็มีประเพณีอันหนึ่งที่ว่าต้องเชือดไก่บ้างเชือดหมูบ้าง แต่เวลานี้ก็ไม่ต้องเชือดเองคนอื่นเขาเชือดแทน ถ้ามีการเชือดไก่หรือเชือดหมูแบบนี้ก็แสดงว่าคนที่ทำ มีความกตัญญูกตเวทีก็จริงแหละแต่ว่ามีโทษเป็นปาณาติบาต แต่ว่าในสมัยปัจจุบันคนก็เชือดแทนแล้วก็นำมาขาย อย่างนี้ทำเท่าไรก็ไม่มีผลเป็นบาปมีแต่ความดี ถ้าจะถามว่าการแสดงความกตัญญูกตเวทีแบบนี้ ส่งหมูไปให้ส่งเป็ดไปให้ส่งไก่ไปให้ส่งขนมไปให้ ท่านผู้ใหญ่ที่ตายไปแล้วท่านจะได้หรือไม่ ก็ต้องตอบว่าถ้าตามคติของพุทธศาสนา ก็แสดงว่าท่านผู้ตายไม่ได้รับ จะได้รับแต่เมื่อนำของทั้งหลายเหล่านั้นไปให้ทานก็ดี หรือว่าไปบำเพ็ญกุศลในพุทธศาสนาก็ดี เราที่ส่งกุศลให้อย่างนี้ท่านได้รับ ถ้าจะถามถึงประเพณีของจีนจริงๆเขามีการให้ทานกันหรือเปล่า ทั้งนี้ขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็เพิ่งทราบว่าการไหว้เจ้าไหว้ผีไหว้ปู่ย่าตายายเสร็จ เขาจะมีการเลี้ยงดูปูเสื่อกับบุคคลที่มาในบ้านของเขา และเขาก็ถือว่าถ้ามีคนมากินมากเขาก็มีความเจริญรุ่งเรืองมาก บ้านไหนมีคนมากินน้อยก็มีความเจริญรุ่งเรืองน้อย การที่คนมากินของที่บ้านเขาเลี้ยงดูปูเสื่อโดยไม่คิดค่าใดๆอย่างนี้จัดว่าเป็นทาน แต่ผลบุญอันนี้ถ้าหากว่าเขาอุทิศให้แก่บุคคลผู้ตายก็ยังมีโอกาสได้โมทนาส่วนกุศล นี่ว่าถึงคนจีนที่เขามีความกตัญญูกตเวที เพราะว่ากันถึงในพระพุทธศาสนานี้ว่าคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ ท่านที่อุปการะคุณมาแล้วตอบสนองคุณท่านจะมีผลเป็นประการใด เรื่องนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎก ทรงยกย่องสรรเสริญคนที่มีความกตัญญูรู้คุณเป็นอันมาก ในตอนหนึ่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ เวลานั้นมีลูกชายของมหาเศรษฐีคนหนึ่ง ท่านมหาเศรษฐีคนนี้ก็เป็นการบังเอิญมีลูกชายคนเดียว ลูกคนอื่นก็ไม่มีอีกและก็เป็นมหาเศรษฐีด้วย ก็มีความตั้งใจว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายของเราที่มีอยู่นี้ต้องการให้ลูกชายเป็นผู้ปกครองต่อไปในวันข้างหน้า ต่อมาวันหนึ่งลูกชายไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือไปพบเข้าพระพุทธเจ้าตรัสใหม่ๆเขาไม่เคยพบพระพุทธเจ้าเลยไม่รู้จักกันมาเลย เมื่อได้ฟังข่าวพระพุทธเจ้าเสด็จมาประชาชนก็ไปกันก็ไปด้วยกัน เมื่อไปแล้วก็ปรากฏว่าฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจบ เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ต่อมาก็จะขอบวชแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าคนที่จะบวชที่ต้องพ่อแม่อนุญาตเสียก่อน เขาก็ลาองค์สมเด็จพระชินวรไปบ้านขออนุญาตพ่อแม่เพื่อการบวช พ่อแม่ก็มีความเสียดายว่าทรัพย์สมบัติมากถ้าลูกชายบวชก็ไม่มีใครปกครองสมบัติก็ไม่อนุญาต ภายหลังไม่ได้รับไม่รับอนุญาตแล้วท่านก็นอนอดข้าวข้าวปลาข้าวก็ไม่กินน้ำก็ไม่กินพูดกับใครก็ไม่พูด อดอยู่หลายวันจนกระทั่งบิดามารดาอ้อนวอนก็ไม่ไหวเอาเพื่อนมาอ้อนวอนก็ไม่ไหว ในที่สุดก็ตัดสินใจเพื่อนแนะนำว่าให้บวชเถอะเพราะการบวชมีความลำบากมาก เพราะลูกเป็นลูกชายของมหาเศรษฐีต้องการอะไรย่อมได้สมความปรารถนา แต่ว่าการบวชนี้ต้องการร้อนก็ได้เย็นต้องการเย็นก็ได้ร้อน ต้องการพักผ่อนก็ไม่แน่นักเพราะพระมีความลำบาก ถ้าทนไม่ไหวก็บวชใหม่ก็สึกมาเองพ่อแม่ก็อนุญาต เมื่อเธอได้บวชในพุทธศาสนาแล้วก็เข้าป่าลึกตั้งกองการปฏิบัติให้เป็นพระอรหันต์ในพุทธศาสนา ต่อมาสองคนตายายอยู่ทางบ้านเป็นคนแก่ กรรมเก่าเข้ามาสนอง คนใช้ในบ้านก็โกงเงินโกงทองขโมยของ คนที่ยืมของไปแล้วเงินทองไปแล้วก็ไม่มาจับจ่ายใช้สอยผลที่สุดก็กลายเป็นคนจน และก็จนเอามากถึงกับขอทาน บ้านช่องก็หมด ต้องถือกระเบื้องแตกๆไปขอทาน ขอทานเขากิน สำหรับพระอุทัยเข้าป่าลึกไม่ทราบข่าวนี้ ต่อมาเมื่อคนเขามีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระชินสีห์บวชแล้ว ก็ลาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเข้าป่า พระลูกชายก็ถามเรื่องมหาเศรษฐีพ่อแม่แต่ท่านไม่บอกว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของท่าน ถามว่าท่านมาจากเมืองไหน ก็บอกว่ามาจากเมืองนั้นถามรู้จักเศรษฐีสองตายายไหม พระที่เข้าไปก็บอกว่ารู้จัก ได้ทราบข่าวมีลูกชายอยู่คนหนึ่งออกบวช เวลานี้สองคนตายายถูกโกงหมดก็แต่บ้านช่องที่ดินไร่นาสาโทก็ไม่เหลือ ต้องเป็นคนถือกระเบื้องขอทานอยู่ข้างบ้านของชาวบ้าน เมื่อถึงเวลาออกพรรษาพระองค์นั้นก็กลับมาหวังจะมาเยี่ยมบิดาและมารดา ท่านมาถึงทางสามแพร่งก็คิดว่าถ้าเราแยกซ้ายก็ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า ถ้าเราแยกทางขวาก็ไปหาบิดาและมารดาจะไปที่ไหนก่อน ก็ตัดสินใจว่าองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดามีคุณมากก็จริงแหละแต่ว่า เวลานี้ทราบข่าวว่าพ่อแม่มีความลำบากมากเขาไปเยี่ยมพ่อแม่ก่อน ยังเลี้ยวไปทางขวาก็เดินไปเจอคนแก่สองคนถือกระเบื้องแตกๆนั่งขอทานอยู่ สาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูท่านนี้จึงเข้าไปใกล้ ถามสองคนตายายว่าจำได้ไหมว่าท่านคือใคร พ่อแม่มองหน้าแล้วก็จำได้จำเสียงได้จำรูปร่างลักษณะบางส่วนได้ ต่างคนต่างก็ร้องไห้บอกว่าเพราะเจ้าคนเดียวที่มาอยู่ปกครองบ้าน ตามสมบัติที่ได้หมดไปพระก็บอกว่าไม่มีอะไร ไอ้สิ่งใดที่มันหมดเป็นกฎของกรรมก็มันหมดไปท่านอย่าเลี้ยงเอง ก็พาบิดามารดาสองคนคือโยมผู้ชายกับโยมหญิงไปอยู่ชายป่า เอาไม้มาปลูกกระท่อมหลังเล็กๆให้ท่านอยู่ ในตอนเช้าบิณฑบาตได้ข้าว ได้มากน้อยเท่าไรก็ตามทีเอามาให้บิดามารดาใช้กินก่อน เหลือเท่าไรก็กินเท่านั้น ได้ผ้าใหม่มา ก็ผ้าใหม่ย้อมทำลายเสียสีเปลี่ยนสีสมัย ให้พ่อแม่นุ่งแล้วผ้าเก่าก็พ่อแม่มาย้อมน้ำฝาดแล้วก็นุ่งแทน ทำอย่างนี้ต่อมาจนให้บิดามารดาร่างกายดีขึ้น ต่อมาปรากฏว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนายังที่ไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระบทใหม่ ทราบข่าวว่าพระองค์นี้เลี้ยงบิดามารดาหรือเลี้ยงฆราวาส คือมีนบาตมาแล้วก็ให้ฆราวาสกินก่อน ได้ผ้าใหม่มาแล้วก็ให้ฆราวาสนุ่งตัวเองผ้านุ่งผ้าเก่า ก็เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบทูลว่าพระองค์นี้ไปจบฆราวาส หมายความว่าข้าวที่เขาใส่บาตรมาควรจะกินก่อนแล้วฆราวาสกิน แต่เราฆราวาสกินก่อนเป็นการทำลายทำลายศรัทธาไทยของบรรดาแต่พุทธบริษัทที่ที่นำมาถวาย แต่บริการในสองตัวได้ผ้าใหม่มาก็ย้อมสีเสื้อใหม่ให้คนแก่นุ่งเอาผ้าฆราวาสที่เก่าแล้วมาย้อมเป็นน้ำฝาดต้องแทน อย่างนี้ถือว่าเป็นการละเมิดคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ตั้งอยู่ในฐานะความเป็นพระ เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงทราบก็เรียกพระองค์นั้นเข้ามาเฝ้า ถามว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตามคำฟ้องเขากล่าวว่าเธอมีคนแก่สองคนตายายเธอเป็นผู้เลี้ยงใช่ไหม พระก็กราบทูลตามความเป็นจริงว่าใช่พระพุทธเจ้าข้าเจ้าข้า ท่านถามว่าเวลาบิณฑบาตมาในตอนเช้าเธอให้คนแก่สองคนกินก่อนใช่ไหม พระก็ตอบว่าใช่พระเจ้าค่ะ และเธอก็กินทีหลังใช่ไหมตอบว่าใช่ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดากล่าวว่าตถาคตจำได้ว่าร่างกายของเธอเมื่อบวชใหม่ๆมีร่างกายสมบูรณ์อย่างนี้แต่เวลานี้ซูบผอมลงไปเพราะอาหารไม่พอบริโภคใช่ไหมพระก็บอกว่าใช่พระเจ้าค่ะ ให้เราถามต่อไปว่าทราบข่าวว่าถ้าเดินเธอได้ผ้าใหม่มา เธอก็ย้อมสีเสื้อใหม่ให้คนแก่สองคนนุ่ง แล้วก็ผ้าของคนแก่มาย้อมน้ำฝาดนุ่งเองใช่ไหมโอ้สมเด็จพระจอมไตรก็ตอบพระก็กราบทูลว่าใช่พระเจ้าค่ะ แล้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสถาม ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตอยากจะทราบว่าคนแก่สองคนนั้นเป็นอะไรกับเธอ เธอจึงได้บำรุงเลี้ยงถึงขนาดนั้น พระก็กราบทูลองค์สมเด็จพระภควันว่าพันตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า คนแก่สองคนนั้นเป็นบิดาคนหนึ่งเป็นมารดาคนหนึ่งของข้าพระพุทธเจ้า เดิมทีท่านทั้งสองเป็นมหาเศรษฐี เมื่อข้าพระเจ้ามามีความเลื่อมใสในคำธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระมหามุนี ลาออกบวชท่านคัดค้านแต่ในที่สุดก็คัดค้านไม่ไหวก็ออกบวชในพระศาสนา ต่อมาเมื่อข้าพระเจ้าไม่อยู่ท่านเป็นคนแก่ คนใช้ในบ้านก็ขโมยของบ้าง คนที่กู้เงินไปก็โกงเงินไม่ให้บ้างในที่สุดทรัพย์สมบัติก็หมดไปบ้านช่องก็ไม่เหลือที่ดินก็ไม่เหลือต้องเป็นคนถือกระเบื้องขอทาน เมื่อองค์สมเด็จพระจิตตมารบรมศาสดาทรงทราบอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ยกมือขึ้นเหนือพระเศียรกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุ นั่นแปลว่าดีแล้วดีแล้วดีแล้วเธอทำถูกต้องแล้ว เพราะว่าทำเช่นเดียวกับตถาคตในสมัยที่เป็นสุวรรณสาม เมื่อตถาคตเป็นสุวรรณสามก็มีการเลี้ยงดูบิดามารดามันก็เธออย่างนี้แหละ และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสกำดาพระสงฆ์ทั้งหลายว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าบิดามารดาเป็นผู้มีพระคุณใหญ่ เราจะมีร่างกายขึ้นมาได้ก็อาศัยบิดามารดา วิชาความรู้ที่เราจะได้มาเบื้องแรกก็บิดามารดาเป็นผู้สอน ทรัพย์สินอาหารที่จะมีกินได้ก็อาศัยบิดามารดาเป็นผู้ให้ จะประกอบอาชีพใดๆได้ก็อาศัยบิดามารดาเป็นผู้สอน รวมความว่าบิดามารดาเป็นผู้ทรงพระคุณใหญ่ จะบุคคลใดๆในโลกมาเปรียบเทียบกับความดีของบิดามารดาให้เสมอนั้นไม่ได้ เพราะว่าชีวิตร่างกายของเราทั้งหมดเลือดเนื้อในร่างกายทั้งหมดของเราเป็นของบิดามารดาให้ ดังนั้นการที่พระองค์นี้เลี้ยงบิดามารดาคือคนแก่ทั้งสอง บิณฑบาตมาแล้วก็ให้คนแก่ทั้งสี่บิดามารดากินก่อนนั้นทำถูกต้อง เมื่อโตตัวเองกินทีหลังถึงแม้จะการเป็นการกินเป็นเดก็ไม่ถือว่าทำประทาภัยให้ตกไป และองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายจงจำไว้ ว่าถ้าบิดามารดามีความทุกข์แค้นยากแค้นแบบเพศนี้ องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงอนุญาต บิณฑบาตมาก่อนแล้วให้พระฉันก่อนได้ให้บิดามารดาฉันก่อนกินก่อนได้ เหลือเท่าไรตนเองกินทีหลัง ผ้าที่ได้มาใหม่ก็ให้บิดามารดาใช้ก่อนได้ ตัวเองใช้ผ้าเก่าได้ก็ทรงยกย่องสรรเสริญเป็นมาก แต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสก็อาศัยความกตัญญูรู้คุณแบบนี้ในสมัยในสมัยที่เราเป็นสุวรรณสาม และก็ทรงเล่าความเป็นมาของสุวรรณสามเรื่องนี้ยาวมากซึ่งเวลานี้ไม่ได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเพราะอาศัยความกตัญญูรู้คุณ เป็นปัจจัยให้ตถาคต ได้มีโอกาสบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ นี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านในความกตัญญูรู้คุณนี่มีประโยชน์มาก แม้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงสรรเสริญ การที่ชาวจีนเขาทำความเขาทำตรุษจีนศาสตร์จีน และก็มีความกตัญญูรู้คุณอย่างนี้เขาทำถูก การไหว้เจ้าไหว้ผีถึงแม้เขาจะไม่เห็นตัว ผีจะรู้หรือไม่รู้ผีจะเห็นหรือไม่เห็นอันนี้ไม่มีความสำคัญ เป็นการแสดงออกถึงความดีของบุคคลผู้กระทำ บุคคลใดรู้คุณบุคคลนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นคนดี ถึงก็มีพระพุทธภาษิตตรัสว่านิมิตตังสาตรูปานังกตัญญูตกตเวทิตา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าบุคคลใดมีความกตัญญูรู้อุปการะคุณที่ท่านทำแล้ว และตอบสนองคุณท่านแล้วกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นคนดี สำหรับคนดีในพุทธศาสนาที่มีความกตัญญูรู้คุณนี้ ก็ยังมีท่านหนึ่งที่กล่าวถึงต่อไปแต่สมัยพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่เหมือนกัน เวลานั้นองค์สมเด็จพระพักวันเมื่อแสดงยมกปาฏิหาริย์เสร็จ ก็เสด็จขึ้นไปสู่บน ยอดเขาพระสุเมรุ ไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก พอไปถึงแล้วพระอินทร์ก็ทรงอาราธนา ให้ประทับอยู่ที่มณฑกัมพลศิลาอาสน์ เมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถเสด็จประทับแล้วเวลานั้นก็ปรากฏมีเทวดาสองคน เข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคนหนึ่งมีนามอินทกะเทพบุตร อีกคนหนึ่งมีนามอังกุละเทพบุตร ทั้งสองคนนี้ขณะที่ยังไม่มีเทวดาอื่นมาถึง อินทกะเทพบุตรนั่งอยู่ข้างพระบาทข้างขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อังกุละเทพบุตรนั่งอยู่ใกล้พระบาทข้างซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ครั้นเมื่อเทวดามาครบถ้วนทุกคนในดาวดึงส์ ก็ปรากฏว่าอังกุละเทพบุตรไปนั่งอยู่ท้ายปลายบริษัทแสดงว่าเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุด ในตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากประกาศความดีของอินทกะเทพบุตร ยังได้ถามอินทกะเทพบุตรว่าอินทกะ ในสมัยเมื่อเป็นมนุษย์เธอบำเพ็ญกุศลอะไรไว้ เทวดาผู้มีมเหสักขาใหญ่มาสักเท่าไรก็ตามที เธอก็นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ถอยหลังออกไป แสดงว่าเธอเป็นเทวดาที่มีบุญใหญ่มากคนหนึ่งในในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ยกพระอินทร์แล้วไม่มีใครมีอานุภาพคือมีบุญวาสนาเท่าเธอ อินทกะก็กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ในสมัยที่เป็นมนุษย์ข้าพระพุทธเจ้าเป็นลูกของคนจน เกิดมาแล้วภายหลังพ่อตายก็เหลือแต่แม่ ในฐานะที่มีความจนก็ตัดฟืนเลี้ยงแม่ไอ้ตัดฟืนก็เลี้ยงเลี้ยงตัววันหนึ่งวันหนึ่งมีไม่มีสภาพไม่เหลือ ที่ทำประเภทนี้ก็ใส่ความกตัญญูรู้คุณว่าพ่อตายแล้วแม่ก็แก่ ทำงานไม่ไหว เลยตักฟืนมาเลี้ยงท่านไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าปรากฏว่าวันหนึ่ง พระสงฆ์ในพุทธศาสนาเดินไปใกล้บ้าน ได้มีโอกาสถวายสังฆทานเข้าใจว่าพระที่เดินไปคงจะตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไปไม่เกินกว่าสี่องค์ เพื่อการถวายสังฆทานในบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าพระนั่งกันอยู่แล้วเดินมาตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไปจัดเป็นองค์สงฆ์เป็นคณะสงฆ์ตามพระวินัย เวลานั้นจะถวายอะไรเข้าไปแล้วจะกล่าวว่าเวลานี้ขอถวายสังฆทานหรือไม่กล่าวก็ตามก็เป็นสังฆทานแน่นอน ถ้าครบองค์สงฆ์การถวายสังฆทานจริงๆไม่ต้องว่าอะไรก็ได้ ในเวลาที่องค์สมเด็จพระจอมไตรมันมีพระชนอยู่เขาไม่ได้ว่าอะไรกันหรอก เวลาพระไปนั่งปุ๊บลงไปเขาก็ถวายเลย ถ้าพระตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไปของเหล่านั้นเป็นสังฆทานหมด แต่ปรากฏว่าถ้าเจ้าภาพเป็นคนจน ถ้านิมนต์พระตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไปอามาไม่ไหวของมันน้อย เขาก็กราบทูลกับองค์สมเด็จพระจอมไตรบ้างหัวหน้าคณะบ้าง ว่าวันนี้ขอพระหรือเณรหรือเด็กหนึ่งคน อย่างใดอย่างหนึ่งไปรับสังฆทานที่บ้านคือเป็นตัวแทนของสงฆ์ อย่างนี้ถึงไม่ว่าอะไรก็เป็นสังฆทานว่าก็เป็นสังฆทานไม่ว่าก็เป็นสังฆทาน ถ้าถ้าทายกนำว่านานเกินไปชาวบ้านรำคาญสังฆทานหดก็จะง่ายจังดีนะ ไม่รำคาญตะบันว่าไปได้สังฆทานก็หดอานิสงส์หดไป รวมความเวลานั้นที่สกะเทพบุตรท่านอยู่บ้านป่า มีพระเดินผ่านไป ท่านก็นิมนต์เข้าไปฉันในบ้าน อาหารของชาวป่าบรรดาท่านพุทธบริษัทก็เป็นชาวป่าที่มีความยากจนมาก จะไม่ได้มีไม่มีการเตรียมการไว้ก่อนจะมีอะไรบ้างอย่างดีที่สุดก็อาจจะมีแกงเลียง น่าจะแกงเลียงไม่ทันดีไม่ดีก็เอาผักมาต้มบ้างไม่ต้มบ้างมีปลาร้าบ้างมีน้ำพริกก็ตามอัธยาศัย ได้ถวายสังฆทานครั้งแรกในชีวิต และก็เป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตในชีวิตถวายสังฆทานครั้งเดียวแต่ถวายด้วยความเลื่อมใสจริง แต่เนื้อแท้จริงๆที่เป็นบุญใหญ่บุญใหญ่ก็คือความกตัญญูรู้คุณ ท่านตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ก็อาศัยบุญทั้งสองรายการคือหนึ่งความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาช่วยพ่อแม่ทำงาน รายการในสองในถวายสังฆทานก็เกิดเป็นเทวดาที่มีอานิสงส์มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทวดาที่เกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ส่วนใหญ่ต้องเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณ เพราะว่าเทวราชาคือพระราชาเทวดามีพระอินทร์ท่านพระอินทร์ ท่านเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณและก็เป็นคนใจดีมาก เป็นคนมีการอ่อนน้อมต่อบุคคลผู้ใหญ่ ตามพระบาลีกล่าวถึงคุณสมบัติท่านว่ามาตาเปติปรังจันตุงกุเลเชษฐาปจายนังเป็นต้น นี่ก็หมายความว่าคนที่จะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นพระอินทร์ได้คืนหนึ่ง ต้องเป็นคนที่มีการเลี้ยงบิดามารดาให้เป็นสุขด้วยความเคารพ และในการในสองเป็นคนที่มีการอ่อนน้อมคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าถือว่าตั้งแต่พี่ขึ้นไปแล้วก็แสดงการอ่อนน้อมแสดงความเคารพ รายการที่สองชอบให้ทานรายการที่สามระงับความโกรธรายการที่สี่พูดไพเราะ รายการที่ห้าพบเว้นเว้นจากการตนีรายการที่หกเว้นจากความโกรธระงับความโกรธเป็นต้น นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน คนที่มีความกตัญญูรู้คุณอย่างเจ๊กที่เขาทำกัน ก็จงอย่านึกว่าเจ๊กทำส่งเดช เมื่อเจ๊กไหว้เจ้าเสร็จเจ้าไทยก็ไปกินเจ๊กไม่ใช่งา เห็นไหม เจ๊กไหว้เจ้าเสร็จจะไหว้ผีไหว้พ่อไหว้แม่เสร็จ เจ้าไทยก็เสด็จไปกินเจ๊กกันเป็นแถว ที่ตอนเจ้าไทยไปกินเจ๊กนี่เจ๊กได้บุญตอนนี้เป็นทานบารมี ต้องถือว่าเป็นความดีของเขา แต่ว่าถ้าเจ๊กทำพลาดท่านะ เอาไก่มาเชือดเองเอาหมูมาเชือดเองเอาเป็ดมาเชือดเองอย่างนี้ทานบารมีที่ให้นั้นไม่คุ้มบาปมันหนักกว่า จะเทศไปก็เวลามันก็หมดเรื่องราวมันมีอยู่ฉะนั้นขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูให้ถือว่า ความกตัญญูรู้คุณของจีนเขาทำดี เราเป็นคนไทยในพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงยกย่องสรรเสริญ ถึงกับพระที่เป็นลูกบิณฑบาตมาแล้วให้พ่อแม่กินก่อนได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงอนุญาตถือว่าไม่ถือว่าไม่เป็นการทำลายศรัทธาไทยให้เสียไปนี่ประการหนึ่ง รายการที่สองพ่อแม่มีผ้าเก่าท่านได้สบงจีวรใหม่เย็บย้อมซะ ให้เป็นสีของชาวบ้านนุ่งให้พ่อแม่นุ่งได้ ก็รวมความว่าความกตัญญูนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสรรเสริญมาก ถึงกับทรงกล่าวเป็นพุทธภาษิตมีพุทธภาษิตเดียวเท่านั้นที่ทรงยกย่องสรรเสริญว่าเป็นคนดี คือคำว่านิมิตังสาธุปานังกตัญญูตเวทิตานี่มีข้อเดียวเท่านั้น ที่กล่าวว่าบุคคลใดมีความกตัญญูรู้อุปการะคุณที่ท่านทำแล้ว และตอบสนองคุณท่าน คำว่ารู้อุปการะคุณที่ท่านทำแล้วนั้นไม่ได้หมายความว่าพ่อแม่อย่างเดียวนะ ใครก็ตามที่เป็นผู้มีคุณเคยสงเคราะห์เรา เรายอมรับนับถือในความดีของท่านและตอบสนองคุณท่านด้วยความดี
อาตมาภาพพระธรรมวิสัชนามาขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีแต่ประกาศนี้
หันมยังสาธุกาลังสัทธามาเส สาธุสาธุสาธุ